วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรพี่
พูดเกี่ยวกับเรื่องแฟนของคุณ
อืม
รักคุณจริงหรือไม่
แล้วพี่รักหนูจริงไหมเนี่ย
สุดๆครับ
<laughs> เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ในแง่ของผู้ชายพูดกับพี่
ครับ
ถ้าในแง่ของผู้ชาย พี่ว่ายังไงบ้าง
ถ้าในมุมของผมนะฮะผมเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วผู้ชายทั่วๆไป
อืม
ถ้าเมื่อเจอพิษเศรษฐกิจหนักๆอ่ามือถึงขั้นที่ว่ามีปัญหาทางด้านการเงินมีปัญหาทางด้านการงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าแฟนของผมยังเลือกอยู่กับผมอยู่
ค่ะ
แสดงว่าเธอรักผมจริง
ใช่ค่ะ อันนี้วัดกันได้เลยค่ะ เพราะว่าผู้หญิงสมัยนี้ชอบความสบาย
ครับ
ถ้าเจอพิษเศรษฐกิจในทุกๆด้าน มีปัญหาค่ะการหย่าร้างสูงมาก
อืม ครับ
อีกกรณีหนึ่งพี่ ในกรณีของผู้ชาย ถ้าสมมติว่าเขารวยล้นฟ้าการงานดีพี่ยังไงบ้าง
เขารู้ล้นฟ้าการงานดีตัวเลือกเขาเพียบฮะ
อืม อืม แต่ถ้าเขายังเลือกอยู่ล่ะคะ
แสดงว่าเขารักผู้หญิงคนนั้นจริงๆ
เย้ อันนี้คุณผู้หญิงเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม ถ้าคุณผู้หญิงเจอเหตุการณ์ที่เขารวย มั่งคั่ง หน้าที่การงานดีนะคะ สมบูรณ์พร้อมแต่เขาเลือกคุณนี่นะ แปลว่าเขารักคุณจริงๆค่ะ
อืม คุณโชคดีเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกครับ
คุณโชคดีมากๆแล้วค่ะ ก็ก็ดีใจด้วยแล้วก็ยินดีด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ จากรายการแซเก
แต่เก่
ง่
ง
หาดสวยจังพี่วันนี้
สุดยอดครับอากาศเย็นสบายมาก
เย็นสบายมากค่ะ แล้วพี่จะพาหนูไปไหนต่อคะ
พาไปขึ้นสวรรค์ครับ
ไปไปกันดีกว่า
รีบเลย